กลับมาที่เรื่องของ เงินดิจิทัลวอลเล็ตกันหน่อยนะคะก็หลายคนเนี่ยที่อาจจะ ฟังเงื่อนไขที่มันออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะไม่มั่นใจนะคะโดยเฉพาะเรื่องของที่เขาบอกว่าเกณฑ์การได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะคะเรื่องของเงินฝากที่ไม่เกิน ห้าแสน บาทเนี่ยนะคะคือมีคำถามเยอะพอสมควรนะพี่เองนะว่าเอ๊ะจะนับตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ บางคนอยากจะถอนออกแล้วให้ไม่ถึง
เออฉันถอนออกก่อนได้ไหมทันหรือเปล่า
ใช่
เนี่ยลักษณะนี้นะคะปรากฏว่ามันมีข้อมูลนะคะเราย้อนกลับไปว่าหลังจากที่รัฐบาลและกระทรวงคลังเนี่ยได้สรุปออกมาแล้วนะคะว่าเกณฑ์เรื่องเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทที่จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนับจากวันไหนอะไรยังไงเก็บข้อมูลตั้งแต่เมื่อไหร่ซึ่งหากใครคิดจะโยกย้ายเงินหรือถอนเงินในช่วงวันนี้จะทันไหม ขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังให้คำตอบแบบชัดๆแล้วนะคะว่าคนที่มีเงินเกิน ห้าแสน บาทถอนไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าโครงการนี้จะนับย้อนหลังไปก่อนหน้าที่จะอนุมัติซึ่งตอนนี้ได้ผ่านการนับเกณฑ์เงินฝาก ห้าแสน บาทไปแล้วสรุปก็คือคนที่มีเงินเกิน ห้าแสน บาทไม่สามารถถอนเงินและถือเป็นเงินสดได้ทันหรือไม่สามารถโยกย้ายไปยังรูปแบบอื่นเช่นกองทุนหรือสลากออมทรัพย์ที่ไม่ได้ถูกมานับรวมเป็นเกณฑ์ในครั้งนี้ได้ทันเช่นเดียวกัน อ่านะคะว่าไหมคะ
ค่ะ
ไม่ทันนะคะถ้าเกิดว่าใครมีเงินฝากอยู่เขาก็บอกอ่าเธอไม่ทันนะจะมาถอนตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะ
อืม
ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะเรื่องของคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้เงินดิจิทัลวอลเล็ตห้าสิบล้านคนเนี่ยนะคะสามข้อเนี่ยนะก็คือแน่นอนอย่างที่หลายคนเนี่ยก็อาจจะทราบกันแล้วคนไทยอายุไม่เกินสิบหกปีขึ้นไปในวันลงทะเบียนสองรายได้ต่อปีภาษีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทหรือว่าไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนะคะหรือว่ามีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ธนาคารรัฐรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาททีนี้เนี่ยนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่ประชาชนและร้านค้าเข้าร่วมโครงการไตรมาสที่สามของปีนี้คือในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนปีหกเจ็ดและก็เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบสิทธิ์และเริ่มใช้จ่ายครั้งแรกไตรมาสที่สี่ค่ะ
อืม
ไตรมาสที่สี่ก็อยู่ในช่วงระหว่างตุลาคมถึงธันวาคมผ่านซูเปอร์แอปของทางรัฐเป็นแอปของทางรัฐนะคะทีนี้ใช้จ่ายอย่างไรบ้างก็ใช้จ่ายผ่านแอปซูเปอร์แอปนะคะแล้วก็ใช้จ่ายภายในอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอใช้จ่ายภายในหกเดือนไม่จำกัดจำนวนใช้จ่ายต่อวันประชาชนซื้อสินค้าได้เฉพาะร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้นตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดร้านค้าซื้อสินค้าจากร้านค้าได้ทุกขนาดและไม่จำกัดพื้นที่นะคะแล้วก็ซื้ออะไรได้บ้างล่ะก็ได้ทุกประเภทละค่ะยกเว้นอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขน้ำมันบริการออนไลน์และสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่จะ
อืม หลักเกณฑ์คร่าว ๆ
ล่าสุดณวันนี้
ใช่ใช่ แต่ว่าห้าแสนเนี่ยทำอะไรไม่ทันละ
นะคะ ใช่
เขาบันทึกของเราไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เออ
ไม่ต้องไปถอนออกกันมานะคะ
ค่ะ
ทีนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคประธานพรรคไทยภักดีมีการโพสต์ข้อความใน Facebook ว่าจริงๆเนี่ยประชาชนต้องการเงินสดหรือเงินดิจิทัลกันแน่นะคะ ไปดูโพสต์ของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมคำถามที่ต้องอธิบายทำไมจึงคิดว่าเงินดิจิทัลของรัฐบาลเศรษฐามีแต่จะสร้างปัญหาเมื่อเทียบกับการแจกเงินสดที่ประชาชนสามารถใช้จ่ายได้ปกติ เราต้องเอากฎเกณฑ์มาอธิบายค่ะ นั่นคือเงินดิจิทัลไม่สามารถใช้จ่ายได้ทุกอย่างเหมือนเงินสด เช่นเอาไปจ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟ ซื้อแก๊สหุงต้ม เติมน้ำมัน ซื้อเหล้าบุหรี่ จ่ายค่าโทรศัพท์ ซื้อของออนไลน์ ห้ามเอาไปใช้หนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยพื้นฐานของประชาชนนะคะ นอกจากนี้เงินดิจิทัลกว่าจะมาแปลงเป็นเงินสด คือต้องเอาเงินจำนวนนั้นไปใช้ให้ครบต่อรอบสอง จึงสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ สิ่งที่น่าแปลกใจที่คุณหมอวรงค์บอกคือ ถ้ารัฐบาลอยากแจกเงินทำไมต้องแปลงเป็นเงินดิจิทัล และแปลงกลับมาอีกทีให้เป็นเงินสด คือทำไมไม่แจกเงินสดไปเลย อันนี้ไม่ต้องไปเสียค่าทำแอปโปร่งใสหรือมีอะไรแอบแฝง แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยหมอวรงค์บอกประชาชนจะยุ่งยากขึ้นไปอีก ถ้าประชาชนต้องการเงินสด จะเกิดการขายเงินดิจิทัลเป็นเงินสด และประชาชนก็จะได้เงินสดน้อยลง เนื่องจากว่าต้องเอาไปขายต่อถึงสองรอบนะคะ ถึงเอ่อเหมือนกับว่าประชาชนเนี่ยถูกหักสองครั้งนะคะ แล้วก็ร้านค้ารายย่อยตลาดนัดแผงลอยแม้ว่าจะขายได้เงินดิจิทัลเอาไปซื้อสินค้ามาเป็นทุนมาลงทุนในวันต่อไป แต่ว่าเงินกำไรที่จะเป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐานเนี่ยนะคะ พวกค่าโทรศัพท์ซื้อแก๊สหุงต้มหรือแม้จะใช้หนี้อันนี้จะใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าสุดท้ายต้องเอาเงินดิจิทัลไปขายเป็นเงินสด ผลพวงจากทั้งสองข้อที่ว่ามา จะมีการนำเงินสีเทามาในระบบค่ะ เพื่อรับแลกเป็นเงินสดกระจายไปทั้งประเทศ และคุณหมอวรงค์มองว่ามันจะเกิดการทุจริตครั้งใหญ่จากอุปสรรคนี้นะคะ ข้อที่สี่คุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติ ราคาสินค้าจะแพงขึ้น เพราะร้านค้าย่อยต้องเพิ่มราคาสินค้าเอาไว้สำหรับถูกหัก เมื่อต้องการแลกเงินสด และธุรกิจสะดวกซื้อรายใหญ่ ทีนี้จะมีผลประโยชน์สูง เพราะเงินดิจิตัลในปลายปลายทางเนี่ยจะมากรองกันที่กลุ่มนี้นะคะ คือบางคนก็อาจจะบอกว่านอกจากโกงและยังอุ้มเจ้าสัวด้วย มาดูข้อที่หกค่ะ ระหว่างมีเงินดิจิตัลในตลาดและมีเงินสดในตลาด จะเกิดเงินสองระบบทันที ซึ่งจะมีผลต่อความเชื่อมั่นของค่าเงินบาทเพราะมีเงินดีกับเงินเลวผสมกันไป แทนที่จะมีเงินบาทปกติระบบเดียว และปัญหานี้สุดท้ายยังไม่นับรวมคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอีก เป็นล้าน นักโทษในเรือนจำอีก สามแสน คน สิ่งเหล่านี้เนี่ยในระบบเราจะตรวจสอบอะไรไม่ได้ ก็เลยยืนยันว่าประชาชนไม่ต้องการเงินดิจิทัล แต่พวกเขาต้องการเงินสด เงินดิจิทัลเนี่ยคุณหมอวรงค์มองว่ามันจะสร้างความเสียหายตามมานะคะ หรือรัฐบาลจะให้สำนักโพลไหนทำดูก็ได้ว่าประชาชนจริงๆเนี่ยอยากได้เป็นเงินสด หรือเป็นเงินดิจิทัลจริงๆคำตอบอันนี้ตอบง่ายเลยนะ
ใช่
อยากได้เงินสดอืม
ใช่ แล้วก็เรื่องของเงินดิจิทัลนะคะ แน่นอนว่าทางฝั่งพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ เอ่อเรียกว่าปักหมุดเรื่องนี้นะคะมีการวิพากษ์วิจารณ์มีข้อเสนอเรื่องนี้มาโดยตลอดรู้สึกว่าช่วงบ่ายสามโมงนี้นะคะทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็จะมีพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องของ Digital Wallet เนี่ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวก็รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะยังมีอีกหนึ่งกระแสข่าวนะคะที่เป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจก็คือเรื่องของกระแสข่าวเปลี่ยนตัวสภาเปลี่ยนตัวประธานสภานะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ประธาน
นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันกรณีที่มีกระแสเปลี่ยนตัวประธานสภาที่นายเศรษฐา ทวีสินนายกระบุว่าให้มาถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็บอกว่ายังไม่มีการพูดคุยว่าจะเปลี่ยนตัวและในรายละเอียดก็มีการปรึกษากันอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ได้มีการจะเปลี่ยนตัวนะคะพอนักข่าวถามว่าจำเป็นหรือไม่ที่ตำแหน่งประธานสภาควรจะมาจากฝั่งพรรคเพื่อไทยหรือมองว่าพรรคประชาชาติยังทำหน้าที่ได้อยู่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็บอกว่าทุกคนมีความสามารถดังนั้นก็เลือกคนที่มีความสามารถมาทำหน้าที่ได้ดีและเป็นที่ไว้วางใจของประชาชนดีกว่านะคะเพราะถามต่อว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่เปลี่ยนตัวประธานสภาเพราะว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ในฐานะแกนนำเพื่อไทยเนี่ยระบุว่าขอให้สบายใจว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ยึดตำแหน่งประธานสภาคืนคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่มีการคุยว่าจะยึดคืนและไม่เคยมีสสมาพูดคุยว่าอยากให้ประธานสภามาจากพรรคเพื่อไทยรวมถึงไม่มีการคุยกันเรื่องนี้ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่จะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวประธานสภานะคะส่วนถามต่อว่าเอ๊ะ อาจจะมีรัฐมนตรีบางคนเนี่ยที่ถูกปรับออกแล้วกลับมาทำหน้าที่ในสภาได้ดีกว่าจึงเป็นที่มาของการจะเปลี่ยนตัวประธานสภาหรือไม่อย่างไรนะคะเธอก็ตอบว่าเรื่องนี้อยากให้ไปถามนายกมากกว่าเพราะไม่ได้อยู่ในอำนาจของเธอแต่ยอมรับว่ามีการปรึกษาในเรื่องการทำงานในแต่ละหน้าที่แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับนายกนะคะส่วนในการเป็นหัวหน้าพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลรัฐมนตรีที่มีชื่อว่าจะถูกปรับได้เข้ามาพูดคุยแล้วหรือยังคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่ามีการให้ข้อมูลในเรื่องของข่าวแต่สุดท้ายอยากให้ไปถามนายกดีกว่านะคะเอาละเรื่องนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอกันดูเพราะว่ากระแสเนี่ยมาไม่หยุดไม่หย่อนรายช่องรายชื่อก็มาบางคนเนี่ยพอตกเป็นรายชื่อว่าจะถูกปรับไปนั่นนี่แล้วนักข่าวไปถามเนี่ย
อืม ค่ะ ใช่ ใช่
คุณผู้ชมต้องพิจารณาเองว่าเวลาบุคคลที่เป็นข่าวแล้วเขาตอบน้ำเสียงหรือว่าลักษณะท่าในการตอบเนี่ยเขาเขาเป็นยังไงแล้วตีความได้ว่าอย่างไร
อืม บางคน บางคนดูออกเลยว่าหวั่นไหว
อ่า
ใช่ไหมเออ
ค่ะ